เรื่องถัดไปนะจะเป็นเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะ อันเนี้ยผมได้ไปดูหนังสือนะครับในการมอบอำนาจนะแต่จะเป็นเรื่องของการมอบอำนาจในขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับขั้นตอนการลงทะเบียน ผมก็เลยไปดูว่าเอ้ยถ้าเป็นขั้นตอนในการยืนยันตัวตนเนี่ยเอกสารมันน่าจะคล้ายๆกันแบบนี้แหละ ก็แค่เปลี่ยนตรงหัวนี้นะเนี่ยหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ จะใช้ในกรณีตอนนี้อันนี้คือหนังสือฉบับสมบูรณ์เนี่ยก็คือในกรณีที่ลงทะเบียนเนาะแต่มันผ่านมาแล้ว ทีนี้ถ้าคนที่ผ่านนะเป็น 3 กลุ่มนี้คือผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเนาะแล้วเมนูหรือข้อความมันอาจจะเปลี่ยนไปนี่ยืนยันตัวตนได้ด้วยตนเอง ก็คือไม่สามารถเดินทางมายืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองเนี่ยก็น่าจะเป็นในลักษณะแบบเดียวกัน เพราะว่าคู่มือมันก็มีออกมาตั้งแต่ตอนที่ลงทะเบียนแหละ ก็น่าจะมีการเปลี่ยนข้อความตรงนี้แค่นั้นแหละนะ ทีนี้เอกสารที่จะต้องใช้นะก็คือนะครั